ครับ สวัสดีพี่น้องครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นางเอกน้อย
เอิ้งน้องเอิ้น
<laughs> อลิสควักมือไปไวอยู่พุ่นอ่ะ
<laughs> อยากออกเตี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ยพอหนาเลยเมื่อคืนนี่
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาต
อุ๊ยคือสวยแท้
เฮ้ยมึง
ใส่แอลจ้า
นางเอกบ้านได้แต่งหน้าท่านบ้านได้พบบ้านได้พ่อสื่อมวลชนได้ตอนนี้
เอา โอ้
ใส่แอล
แต่ยังบ้านแต่งหน้าท่าน
อุ้ย บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
โอ้เพิ่นไปรับน้องเพิ่นไปรับน้อง
เพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้ดันเขียนคิ้ว
ศิลปินยังไม่พออย่าอย่าเพิ่งแพนกล้องมาเด้อ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายนะคะอย่าเพิ่งถ่ายนะคะนางเอกหนูยังไม่พร้อม
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอออย่าอย่าเฝ้าแพนกล้องมา
พ่อเอกเมื่อกี้สวัสดีครับพ่อเอก
มาแล้วครับพี่น้องครับตลาดฮังเลหมองจอดรถจอดลากข้างสถานีภายในกว้างขวางครับ
มือวันดีสองเทียพอมือขึ้นมาพอกันมันบ่
พี่น้อง
เอา เอา
นางเอกหน่อยไปแล้ว
เอา ไปแล้วจะไปเช็คสาวจะไปเช็คสาวสั่น
อลิสอลิสงง
<laughs>
อะไรอ่ะพี่อุ๋งอิง เราไปไหนกัน แต่น่าจะชินแล้วล่ะเพราะว่าใหญ่ที่ซุมืออุ้ยแดนเซอร์ใหญ่ขึ้นตามแค่
นอนหัวกระตื่น
อ๋อหัวการ์ตูน
อย่าลืมตัดบัตรเข้าไปในนี้
โอ้อันนี้ชุดอีหลานมั้
ชุดอนิสากีฬาอนิสา
อีหลาน
พี่นนท์ลอกรถยัง
โอเคเลย
อ๋อ
ไปเข้าไปเดี๋ยวค่อยตัด
พี่กลับบ้านเมื่อคืนเหรอจ๊ะ
จ้า
พี่บีกลับบ้านเหรอจ๊ะ
จ้าเพราะว่าไปส่งมอด ไปส่งมอดแล้วก็เลย ไปนอนคอนโดมันบ่ไกล
แต่ตั้งใจว่าขอให้เราเรียบสีทอง จะงามมาก
สถานที่กว้างขวางมากเลยฮะ ไหนเวลาเก่า สามสี่มั้ง สองทุ่มครึ่งเหรอ วันนี้เล่นในเว้นแน่พี่น้องครับสองทุ่มครึ่งเปล่ามา เออบีแพนบรรยากาศเนี่ย ป๊าดหมองอยู่หมองเซาไหม ฝนตกฟ้าห้องได้กับไม่ต้องย่านครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลี บรรยากาศร้านแบบสุดยอดมากครับพี่น้องครับสอน ระบบเวทีแสงสีเสียง
เมื่อนี้โหลนึงของเมื่อนี้เพิ่มไปเรื่อยๆเมื่อนี้โหลนึง
เด้ แต่งเองบ่ <laughs> บรรยากาศร้านสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับนี่ เอฟ ซี ก็มารอ นะครับ ตลาดฮังเลพี่น้องปักหมุดมาเลยครับตลาดฮังเลมันจะมาจอดอยู่นี่เลย นะครับนี่ วันนี้ขอบคุณพี่หมวดจุ๋มด้วยนะครับปลาสลิดแดดเดียวอีกแล้ววันนี้
สองแดด
สองแดดใช่ไหมครับ
วันนี้สองแดด
สองแดดหนึ่งฝน
สองแดดกันหนึ่งฝน
<laughs> นี่เราเอามาให้บีนั่นถุงของเราอยู่นั่น เดี๋ยวมาปลาสลิด นั่นวางนั่นแหละถุงวางอยู่นอก บอถุงถุงเล็กอ่ะ นั่นแหละ ตอนนี้กำลังติดตั้งเครื่องดนตรีครับ พร้อมที่เช็คเสียงเช็ค sound
เมื่อมือนี่เฮาเป็น เอฟ ซี ชลบุรีนะจ๊ะ เดี๋ยวต้นแจ้งมาแล้วว่า วันนี้ทำการแสดงสองทุ่มครึ่งนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมินิคอนเสิร์ต ที่ร้านตลาดฮังเล ชลบุรีเลยครับพี่น้อง
<laughs> คลิปสัตว์
นี่สาคลิปเดียว ใส่งานน้องต้องต้องมีคำตอบแค่ในใส่งานน้องถึงแล้ว โอ้ยมันนี่มาพอเนี่ยที่นั่งเดียว
มาแดงเรื่อง
เหนียมเนียงกัน
อะไรขึ้น งอพอเนี่ยเมือง
น่ารัก สวย
เออไปอาบน้ำที่สอด มาเบิ่งอะ
มื่อนี้เพิ่นแต่งหน้าเองมาท่านพี่น้องครับนี่
ลงตาแดง
คุณตาแดง
ตื่นขึ้นเที่ยงครับแต่งหน้าแต่บ่ายโมง
แล้วจะงง
แล้วหาโมงแลงครับ
ผิวขาว
เบ้ ก็หมดจุ๋มนะครับนี่ ว้าว
มาถึงกับหมานเลย
ว่าลิดไป
อันนี้ทุเจ้ากันดิ
ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว
เป็นวิดีโอ จังหน่อยที่ได้เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับพี่น้องครับ ปักหมุดมาเลยครับเลิกงานแล้วอาบน้ำอาบท่ามาพ่อกันครับเรามีนัดกันที่ตลาดฮังเลนะครับ อันนี้คือปากทางบ้านเก่ามันบ่นี่ เขาเอิ้นหยัง บ้านเก่าเตี่ยบ้านเก่าพานทองเตี่ย
เส้นบ้านเก่าถนนบ้านเก่า
ถนนบ้านเก่าเตี่ย ปักมาลดว่าตลาดฮังเลเนี่ยมาลด
นี่มาถือไหม
สีมีอยู่สองหนึ่งที่แบบ มาแบบบ่บอกนะ
บ่ปากบ่จริงเลยเตี่ย <laughs> สิมีอยู่ซองหนึงครับ ซ่องพ่อแม่ของอิงพี่น้องอย่าลืมไปกดติดตามไว้ครับ เวลาบ่มีงานบ่มีอย่างแก้เหงาก็คือเขาไปช่องพ่อแม่ของอิง กับพ่อแม่ของอิงแฟนเพจนะครับ
ร้อยหกสิบ
บัตรข้างหน้าเท่าไหร่นะครับ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาท
พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใกล้นะคะ แถวอมตะนครนะคะบ่อวินก็ยังใกล้นะซิ่งมาแป๊บเดียวเลย
ครับผม บัตรร้อยหกสิบบาทถือว่าบ่แพงครับพี่น้องครับเพราะสถานที่ดีมาก
ตกบอมียันครับบอมียากคนครับ
ครับ
คอนเสิร์ตถึงเที่ยงคืนเท่านั้น
นี่อาจารย์นักดนตรีกำลัง ตั้งของอยู่ครับนี่ สถานที่ดีมากฮังเลชลบุรี ทั้งข้างอีกเป็นร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยครับ นักดื่มครับ ก็มีนักกินก็มีนะครับ เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสามีครับ